สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราเช่นเคยนะครับช่อง บิโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวนะครับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางของวันที่ 24 นะครับก็ย้อนกลับไปดู ผลของวันที่ 22 กุมภาพันธ์กันก่อนนะครับ ผลของรางวัลวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ ผลออกมา 462 624 นะครับ เลข 3 ตัวบน 624 2 ตัวบน 24 2 ตัวล่าง 26 นะครับ หวยผมให้ไปนะครับ ก็จะมีเด่น 2 นะครับ ก็เข้าเด่น 2 นะครับ รอง 3 ไม่มีนะครับกัน 4 กัน 4 4 ก็เข้านะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ก็ไม่มี ชุดที่เข้านะครับผม ชุด 2 ตัวนะครับ ก็เข้า 1 คู่นะครับก็จะเป็นเข้าคู่ 42 นะครับ ผลที่ออก 24 นะครับก็ ออกตัวกลับนะครับถ้าซื้อกลับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่ 24 กุมภาพันธ์กันเลยนะครับ งวดนี้นะครับผมก็จะให้เด่นอยู่ที่ หลัก 1 นะครับ รอง 2 นะครับ กัน 9 3 ตัวบนนะครับก็จะมี 211 นะครับ 149 497 2 ตัวบนล่างนะครับผมก็จะจับคู่มามี 11 21 14 49 97 76 นะครับ ครับสำหรับ หวยลาววันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ผมก็ให้เด่นที่ 1 รอง 2 กัน 9 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ผมก็คัดมาให้ 6 คู่นะครับวันนี้ สำหรับแนวทางหวยลาวนะครับ ใครที่ชอบตัวไหนก็ลองจับคู่กันดูนะครับ อยู่ในมุมบนนี่นะครับ ที่ผมเขียนให้นะครับ เลขเด่นนะครับ หรือลองไปจับดูนะครับว่า ชอบตัวไหนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ แนวทางของวันถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ